สวัสดีครับ เบื่อไหมครับกับการเป็นผู้รับเหมาในรูปแบบเดิมที่ท่านต้องเสียเวลาทำใบเสนอราคา เสียเวลาในการที่ต้องตามหาลูกค้านะครับ ซึ่งไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะครับ ก็สำหรับคอร์สเราเนี่ยเราจะถ่ายทอดวิธีการกระบวนการเป็นผู้รับเหมาแบบใหม่ที่ท่านสามารถเป็นผู้รับเหมาและสามารถพัฒนาโครงการได้ด้วยนะครับ มีหลายจุดเลยนะครับสำหรับผู้รับเหมาก่อสร้างที่ไม่สามารถหลุดพ้นจากรูปแบบของการหมุนเงินหรือหลุดพ้นจากรูปแบบของการทำงานแบบดั้งเดิมก็คือ เราเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างแต่ดันเอาเงินตัวเองไปลงทุนให้กับทางลูกค้าเองนะครับ ซึ่งทำให้กระบวนการการก่อสร้างนะครับเดินช้านะครับทำให้เกิด operation สูงนะครับ เรามาดูกันว่าคอร์สเนี้ยจะบอกอะไรให้กับท่านว่าทำยังไงให้ลูกค้ายอมจ่ายเงินให้เราก่อนหรือรวมถึงการพัฒนาโครงการนะครับ เพื่อที่ท่านสามารถต่อยอดในสิ่งที่ท่านเป็นอยู่แล้วนะครับ ต้องบอกว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ร้อยละเกือบ 40-50% ครึ่งหนึ่งเนี่ยจะมาจากผู้รับเหมาที่พัฒนาตัวเองไปนะครับสำหรับท่านที่อยากเป็นผู้พัฒนาโครงการนะครับ หรือเป็นผู้รับเหมาอยู่แล้ว อยากเปลี่ยนวิธีหาช่องทางในการทำเงินใหม่นะครับ ถ้าเราพูดถึงธุรกิจก่อสร้างแล้วครับผมต้องบอกได้เลยว่าทุกคนก็สามารถเข้าธุรกิจนี้ด้วยได้โดยง่าย แต่การที่เราจะทำกำไรจากธุรกิจนี้ต้องบอกว่ายากมากนะครับ เนื่องจากเหตุผลว่าระบบการก่อสร้างแบบเก่า มันจะต้องประกอบด้วยชิ้นส่วนและวัสดุอีกมากมายนะครับ ดังนั้นเนี่ยการทำธุรกิจก่อสร้างในยุคสมัยใหม่เนี่ยระบบสำเร็จรูปนะครับ ก็จะสามารถทำให้ผู้รับเหมานะครับประสบสำเร็จในการทำธุรกิจก่อสร้างได้นะครับ เนื่องจากว่าโมเดลเก่าที่เราทำเนี่ยมันเกิดจากการรวมชิ้นส่วนของวัสดุได้เป็น 300-400 ชิ้นนะครับทำให้เกิด operation มหาศาลนะครับ ดังนั้นการที่จะพัฒนาในธุรกิจก่อสร้างได้นั้นนะครับท่านต้องมีเทคนิคและวิธีการนะครับ หลายๆ คนก็อยากจะทำธุรกิจก่อสร้าง แต่ว่าไม่หลุดพ้นจากวิธีการแบบเดิมๆก็คือเรื่องของกระบวนการการหมุนเงินนะครับ ไม่มีเงินที่จะไปหมุนเงินกับลูกค้า เรามาแนะแนวแนะนำวิธีการทำธุรกิจแบบผู้รับเหมายุคใหม่กันนะครับ ว่าการเป็นผู้รับเหมายุคใหม่เพื่อที่เราจะสามารถพัฒนาไปสู่นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ทำยังไงนะครับ ส่วนสำคัญสำหรับการที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับ ที่หลายๆ คนขาดไปก็คือในเรื่องของการทำราคานะครับ เนื่องจากว่าการทำราคาของเราเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย 1 อาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์ เพื่อจะได้ราคาที่แน่นอนเพื่อนำไปเสนอลูกค้า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ 1-2 อาทิตย์ที่เราเสียไปโดยเฉพาะผู้รับเหมารายเล็กเนี่ยนะครับ เวลาเราส่งใบเสนอราคาไปแล้ว แต่ว่าลูกค้าไม่ได้ทำกับเรานะฮะมันก็ทำให้เราเสียเวลาฟรีนะครับ ซึ่งพอเรามีลูกค้าเยอะเราก็ไม่อยากจะทำนะครับ เราก็จะทำเฉพาะงานที่เราได้แน่ ๆ ซึ่งมันทำให้ปิดโอกาสในการขายงานของตัวเองนะครับ ซึ่ง ในคอร์สนี้นะครับเราก็จะบอกวิธีการทำใบเสนอราคานะครับ ยุคใหม่ที่แน่นอนนะครับ ซึ่งใช้เวลาประมาณไม่ถึง 5 นาที ท่านก็สามารถสรุปงานและราคากับลูกค้าผู้ว่าจ้างได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่แน่นอนและแม่นยำนะครับ สำหรับท่านที่สนใจอยากจะพัฒนาตัวเองนะครับ นอกจากการเป็นผู้รับเหมาแบบเดิม และอยากทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ หรืออยากเป็นผู้พัฒนาโครงการเองนะครับท่านสามารถเข้าเรียนในคอร์สนี้ได้นะฮะเราจะบอกกระบวนการการทำงานทั้งหมด ในรูปแบบของการเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง จนพัฒนาโครงการเอง ซึ่งณปัจจุบันตัวเราเองก็เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างมาก่อน และเราสามารถพัฒนาโครงการได้มากกว่า 20 โครงการนะครับสำหรับท่านที่สนใจเจอกันในคอร์สนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ